ชื่อคินนะครับ ก็เข้ามาใน อี เอ ประมาณปีสองปี แต่ว่ารู้จักกับคุณมดเป็นส่วนตัวก็หลายปีอยู่ ผมก็เป็นคนที่แบบ ติดตามติดตามคนเนาะใครเก่งผมก็ติดตามคนนั้น เพราะว่าเราเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในในอสังหาเลย แบบไม่มีเลย แล้วผมก็ไม่รู้นะ ผมก็อธิษฐานไว้ว่า ขอให้เจอคนที่จะเป็น เป็น role model ให้เราเป็นคนที่ จะเป็นทั้งเพื่อนทั้ง ทั้งเทรนเนอร์ ก็วันนั้นก็ไปซื้อบ้านใหม่ เราไปเจอพี่มดโดยบังเอิญมาก แบบผมก็บอกว่าโหปู่เอาเอาอย่างนี้เลยเหรอ ก็เลย ก็เลยผมเดินผ่านผมก็ตอนแรกไม่แน่ไม่มั่นใจว่าเออเป็นพี่มดหรือเปล่า พอโอนบ้านเสร็จบอก พี่มดใช่ไหมแล้วพี่มดก็มองหน้ามองหน้าผมบอกว่าอ๋อ คินนี่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ก็ได้คุยกัน เพราะว่า ก่อนหน้านั้นอ่ะ ผมก็เขาเรียกว่า กฎแรงดึงดูดอ่ะมันมีจริงๆนะครับ
คิดไว้ว่าอยากเจอพี่จัง
ทุกอย่างที่เราคิดทุกอย่างที่เราปรารถนาทุกอย่างที่เราตั้งใจทำอ่ะมันมันมาได้หมดเลย อย่างปีเนี้ย ปีนี้ก็คือค่อนข้าง ชีวิตก็ค่อนข้างแบบ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย จากกฎแรงดึงดูด สิ่งที่เราตั้งใจไว้สิ่งที่เรา ปรารถนาไว้มันจะเป็นจริงทุกอย่างเพราะผมก็ อินอินกับสิ่งที่พี่ยูริพูดแบบเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ผมเข้ามาใน เอ ไอ อย่างแรกก็คือพอ ผมสมัครเป็นตัวแทน ผมก็ไม่รู้เรื่องนะ แต่ว่าได้พี่มดคอยช่วย แล้วก็มีพี่ยาฮูเป็น หลังบ้านระบบหลังบ้านของ เอ ไอ คือแบบโอ้โหแบบสุดยอดอ่ะ ผมไม่เคยไม่เคยไม่เคยเจอบริษัทที่มีระบบหลังบ้านที่ organize มาก แล้วก็สามารถ support เราได้ทุกก้าวเลย ตั้งแต่เราเอาบ้านเราบ้านผมเอง <laughs> ผมเอาเข้า อี ไอ เอ แล้วก็สมัครเป็นตัวแทน แล้วก็ขายบ้านของตัวเอง
นั่นคือผลงานหลังแรกค่ะแล้วก็
<laughs> ผลงานแรกของผมเองขายบ้านตัวเองครับ
จะ ค่ะค่ะ และ
แล้วก็ระบบหลังบ้านคือง่ายมากนะครับ พอพอไปที่กรมที่ดินก็คือเซ็นอย่างเดียวแล้วนั่งรอ แล้วก็คนซื้อก็มาบอกว่า อ๋อใช่เจ้าของบ้านใช่ไหมคะ ต้องโอนเท่าไหร่คะ โอนบัญชีไหนคะผมก็นั่งมองหน้ากับพี่ภูเสร็จแล้วเหรอพี่ผมว่าเออเสร็จแล้ว เนี่ยคือมันมันง่ายมันง่ายอย่างนี้ครับ แล้วแบบ คือเอ่อ support ก็คือเต็มที่มากที่นี่ แล้วก็ระบบการเรียนรู้คือดีมากนะครับ แล้วก็สิ่งแรกที่ผมประทับใจที่สุดก็คือนี่แหละ คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ คือมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราเรา feel at home เรารู้สึก comfortable ในการที่จะทำงานด้วยที่จะขอคำปรึกษานะครับ แล้วก็มีคนที่เติบโต มีคนที่อ่า หกล้มแล้วก็สามารถยืนได้โดยที่มีพี่ๆน่ะคอยช่วย ผมเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในอสังหาริมทรัพย์ แต่คือผมประทับใจแล้วก็ชอบในในการที่เป็น อี อาร์ เอ นะครับ แล้วก็ อนาคตเองอะผมอาจจะเวลาอาจจะไม่เยอะ ผมเข้าใจอย่างแรงเลย เพราะว่าผมทำงานตั้งแต่จันทร์ถึงจันทร์ถึงวันอาทิตย์ มีคนบอกว่าอ๋อชีวิตผมง่ายนะ แบบว่าอ่ะ ขอหยุดตรงนั้นก่อน <laughs> ชีวิตผมไม่ได้ง่ายเลย ชีวิตผมแบบทำงานตั้งแต่จันทร์ถึงวันอาทิตย์
ใช่
มีใครทำงานจันทร์ถึงวันอาทิตย์บ้าง
ใช่
แต่เจ็ดโมงครึ่งยันสองทุ่มทุกวัน
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนครับ
ตีสอง
อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหม
Real estate
อันเนี้ย อันเนี้ยคือคนที่เนี่ยมันมันมันมองเห็นคนที่มี passion ในสิ่งที่ตัวเองทำคนที่นั่งอยู่นี่เนี่ยครับ
ใช่
มันมันเลยทำให้ผมรู้สึกอิ่มเอมเวลาแบบได้เรียนรู้ ผมอาจผมอาจจะแบบเอ่อส่งสติกเกอร์ในกลุ่มนะครับ แต่ผมเป็นคนที่ observe มาก คนนี้ทำอันนี้ อันนี้ผมก็นั่งดูอ๋ออันนี้ผมเอามาใช้กับชีวิตได้ มันเลยทำให้เราเติบโตแล้วก็แล้วก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็อ่าอนาคตก็คือตั้งเป้าหมายผมก็อยู่ที่นี่แหละ ที่นี่จะคอยช่วย support เรื่องอ่าช่วย support เรื่องออนไลน์ หรืออาจจะมีพวก training ที่เราต้องเข้าหาอ่าต่างชาติมากขึ้น ก็จะช่วยเหลือกันกับพี่มดแล้วก็มู่หลาน แล้วก็ได้ได้พี่ๆทีมงานใหม่
ใช่ค่ะ
เพราะว่า อ่าปรึกษาผมได้เลยเรื่องเรื่องเรื่องอ่า
คุณนาคินเขาจะเป็นทีมงานหลังบ้านแล้วก็เวลาเขามาเขาจะทำออกแบบให้อย่างเราคันว่าเราอาจจะออกเป็นอาทิตย์นะน้องเขามาออกแบบประมาณ
ใช่ ครับ
ว่าจำไม่ผิดว่าน่าจะครึ่งชั่วโมงเป็ด นี่คืองานของเขาเขาทำเก่งมาก
ครับ <laughs> คือ
ขอบคุณมากแล้วก็มดไปเลี้ยงอาหารเขาบ่อยๆเพราะว่าพาไปไปไปเลือกที่ไหนอยู่อยากไปไหนไปกัน
ครับ คือมันมันมันเป็นความสบายใจมันเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เราสามารถที่จะ count on เราสามารถที่จะ เวลาเรามีมีมีเอ่อสิ่งที่เราข้องใจหรือว่าเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะทุกคนไม่ได้รู้หรอก แล้วก็ตั้งแต่แรกก็คือเราก็เดินตามคนที่มีประสบการณ์